ต่ำๆอะครับผมอืม อยาก ตอนนี้ผมว่าเขามาแก้ที่ปลายเหตุซะมากกว่าครับผมยิ่งยิ่งปิดเชื้อก็ยิ่งระบาดแล้วก็ยิ่งมาบางทีรักษาไม่ทันครับผม
ก็กลัวครับแต่จะทำไงได้ก็อาชีพของผมต้องรับจ้างครับ ครับผม
แล้วกังวลมากน้อยแค่ไหนคะ
ผมกังวลมากกังวลมากผมกลัวมันจะจะทำให้เศรษฐกิจบ้านเราย่ำแย่มากไปกว่านี้ ผมขับรถมา ยี่สิบ ปี ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เลยนะครับผมเจอน้ำท่วมเจอปฏิวัติเจออะไรมามาก แต่ลูกค้ายังไม่เงียบขนาดนี้ นี่ผมพูดจากความจริงครับ ผมเป็นพ่อคนแล้วนะก็รู้สึกแย่มากครับ รู้สึกแย่มากจริงๆครับ
นี่หลายคนก็บอกก็ก็ถามว่ากลัวไหมก็กลัว แล้วก็ตอนนี้ก็ขาดแคลนหน้ากากอนามัยเข้าไปอีกนะฮะก็เลยรู้สึกกลัวกว่าเดิมเพราะว่ามันไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน แล้วก็ยังยังไม่เห็นการบูรณาการที่มันลงตัวในขณะนี้จากภาครัฐ
ครับ
ครับ
อ่ะอย่างเช่นเรื่องหนึ่งนะซึ่งอาจจะสะท้อนให้เห็นว่าเอกภาพของภาครัฐในการให้ข้อมูลประชาชนเนี่ย
อืม ครับ
วันนี้มันมีปัญหาจริงๆเราต้องยอมรับ
อืม
ที่ต้องยอมรับเพราะหน่วยงานราชการเองเนี่ยเขาก็ขัดแย้งกันเอง
หน่วยงานหนึ่งพูดอย่างหนึ่งอีกหน่วยงานหนึ่งมาแย้ง
อ่า แล้วแย้งไม่ใช่แย้งธรรมดา